สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มาพบกันกับช่องสาวโคราชไกลถิ่นอีกแล้วจ้ะ วันนี้ฉันจะพาทุกคนทำ อาหารเพื่อสุขภาพพี่น้อง เมนูธัญพืช เม็ดธัญพืช อันนี้ก็คือเม็ดทานตะวันจ้ะ อันนี้เม็ดฟักทอง เม็ดทานตะวันฉันซื้อมาสองถุงแบบ ฉันทำแล้วรอบหนึ่ง อันนี้ เม็ดฟักทอง อันนี้ก็คือเม็ดเออ องุ่นน่ะองุ่น องุ่นแห้งอ่ะนะที่ว่าลูกเขาเรียกลูกอะไรลูกโอ้ยเรียกไม่ถูกหรอกพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็คือเม็ด มะม่วงหิมพานต์ ใส่ทุกอย่างพี่น้อง อันนี้เม็ดแอลมอนด์จ้ะ เม็ดแอลมอนด์สไลด์พาซีกน่ะสไลด์อันนี้ก็เป็นเม็ดใหญ่ ไข่ไก่ เอาแต่ไข่ขาวพี่น้องมาดูขั้นตอนการทำกันเลยจ้ะอ๋อลืม น้ำผึ้งอันนี้น้ำผึ้งใส่ฉันใส่น้ำผึ้งพี่น้อง ไม่ได้ลงคลิปจักทีพี่น้องเอ้ยคราวนี้วันนี้ฉันเริ่มเริ่มเอาเวลาแบบ ฉันไม่ได้ทำอะไรหรอกฉันนั่งแบบอุ้ย มันเป็นอะไรที่ อากาศหนาวพี่น้อง อากาศหนาว จิตใจมันห่อเหี่ยวพี่น้อง ฉันจะกลับมาเหมือนเดิมละเด้อมามาดูขั้นตอนการทำจ้ะ นี่ถ้วยตวงจ้ะฉันจะเอาถ้วยนี่ตวงอย่างละถ้วยเลยพี่น้อง อย่างละหนึ่งถ้วย อย่างละถ้วยเลย พอดีเลยเอาสั่ง ฟักทอง เม็ดฟักทองใส่ลงไป อันนี้เม็ดแอลมอนด์ผ่าซีก ฉันที่ใส่อัตราส่วนถ้วยต่ออย่างละถ้วยนะโอ้ได้ถ้วยนึงพอดีเลยพี่น้องเอ้ย ทำแล้วก็ เอาไว้ไปกินตอนไปทำงานพี่น้องเอ้ยฉันว่ามันดีดี เหมือนกับว่า พอเราไปทำงานนี่ เรากินนี่เรามันมันอิ่มไวได้พี่น้องอิ่มไว เราสิผอมไปในตัวเราสิลดหุ่นไปในตัวเลย ฉันคิดของฉันนะ <laughs> แต่ว่าเองต้องห้ามปริมาณการกินด้วยเด้พี่น้อง เราต้องห้ามว่าเราจะกิน ไม่ใช่ว่าเรากินได้ แบบกินให้อิ่มถ้าเราจะกินถ้าเราจะลดความอ้วนน่ะ กินให้แบบ ให้รู้ว่าเออมันพอแล้วนี่นะอย่าให้ถึงคอหอยนี่นะเพราะว่าเราอิ่มแล้วนี่นะ อันนี้ก็คือเม็ดอะไรวะเม็ดองุ่นดอกเองโอ้ยไม่รู้เรียกไม่ถูกพี่น้องเอ้ยเนี่ย อืมใส่ไปเลย เรียกเม็ดอะไรเดี๋ยวดูก่อน บางทีมันหัวสมองมันไม่ไปเนาะมันลืมพี่น้องเอ้ย ฉันเรียกไม่ถูก นี่ ฉันซื้อฉันชอบซื้อมากินพี่น้องอาหารหวานของฉันเลย อืมแอลมอนด์เป็นลูกแต่แต่เราที่ใส่มากใส่หน่อยเดี๋ยวอันนี้มันพอมันลูกใหญ่ ใส่มันลงไปเลย ใส่มันไปหมดนี่แหละ ลืมใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ใส่มะม่วงหิมพานต์ลงไป อัตราส่วนฉันที่ให้ได้อย่างละถ้วยฉันจะไม่ เพราะว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ของฉันนี่เค็มได้พี่น้องมันเขาผสมเกลือแล้วไม่ต้องฉันจะไม่ใส่เกลือ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนเองผสมตอนเองผสมเองชิมดูก่อน แต่ทำฉันทำรอบแรกฉันไม่ใส่เกลือนี่น้ำผึ้งเดี๋ยวค่อยใส่ นี่ก็คือไข่นะจ๊ะ เอาแต่ไข่เอาแต่ไข่ขาว เสร็จแล้วเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน นี่ก็คือน้ำผึ้งจ้ะใส่น้ำผึ้งลงไป น้ำผึ้งฉันก็ไม่ได้ดูพี่น้องเออจีเมิดแล้ว ใส่ไปจักสองช้อน สองช้อนชา จักสองสามช้อนชาพี่น้อง เราชิมเอาน่ะ ฉันไม่ให้หวานมากเราฉันไม่ให้อันนี้มาก เพราะว่าเราจะทำเมนูเราจะลดหุ่น อันนี้ก็คือไข่ขาวจ้ะใส่ไข่ขาวลงไป เราจิกะไข่ขาวเราก็กะเอา อย่าใส่มากเกินไปอย่าใส่หน่อยอย่าให้แฉะมากให้พอ พออันนี้คนเข้ากันได้ ใส่เพิ่ม อย่าให้มันแห้งไปนะพี่น้องใส่พอให้ ให้ตัว ธัญพืชที่เราทำเนี่ยมันติดกันน่ะ เราชิมได้เลย ถ้าเราไม่หวานไม่อะไรนี่แต่ฉันไม่ใส่เกลือพี่น้องเพราะว่า ไอ้ มะม่วงหิมพานต์กันนี่นะของฉันน่ะมันเค็ม ฉันเลยไม่อยากฉันเลยไม่ใส่เกลือ ทำเสร็จแล้วพี่น้องเนี่ย คนเข้ากัน ตักใส่พิมพ์ พิมพ์นี่ฉันจะฉันตัดพิมพ์เอา ทำบางๆพี่น้องมันจะ เวลาเองอบมันอบไม่นานมันจะกรอบดี ความหวานนี่พี่น้องชิมเอา ทุกคนต้องกล้าชิมเบย ก็ไข่ขาวนะไม่ได้เป็นไรหรอกเนาะนิดเดียวแค่แตะดูฉันให้มันออกแบบ มันหรอกมัน ไม่ถึงกับหวานมากนะ ใส่น้ำตาลสักสามเอ้น้ำตาลมารับน้ำผึ้ง ใส่น้ำผึ้งสักสามสี่ช้อนเพราะความหวานนี่ตามชอบเลย นี่ก็คือกระดาษไขของเรา ใส่พิมพ์ ก็ต้องหลายพี่น้องใส่บางๆกะจิมันมันจีกรอบง่าย อย่างละช้อนละช้อนแบบทำบางๆเวลาเราอบมันจะง่าย มันสุกไว ตอนนี้ธัญพืชของเราก็ใส่เป็นแผ่นแล้วพี่น้อง ใส่พิมพ์ เราเตรียมอบได้เลยจ้ะที่นี่ ตอนนี้ฉันก็วอร์มเตาไปแล้วพี่น้องยี่สิบนาทีจ้ะ ฉันก็เปิดไฟด้วยไฟร้อยหกสิบองศาจ้ะ แล้วก็ใส่ ธัญพืชที่เราเอานี่ไปอบสิบนาทีพี่น้อง ตอนนี้ธัญพืชขนมเราก็สุกแล้วจ้ะพี่น้อง สุกแล้วสุกแล้ว ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นเลยจ้ะ สิบนาที อืม เสร็จแล้วจ้ะ ก็เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องเราก็แกะออกเลยอันนี้คือเย็นแล้วจ้ะ เย็นแล้ว แกะออก เย็นเรียบร้อย ปล่อยให้เย็นจ้ะพี่น้องเนี่ย เสร็จแล้วเราต้องดู ฉันอบใช้เวลานะจีไม่ถึงสิบนาทีเลยซ้ำพี่น้องเนี่ย ยังทำบางๆ ต้องขึ้นอยู่กับไฟใครต้องขึ้นอยู่กับไฟด้วยพี่น้องไฟใครร้อนแรงไม่แรง เพิ่งอบเสร็จยังอุ่นๆอยู่ยังแกะไม่ได้ ถ้าแกะแล้วมันรุด มันแตกน่ะ ปล่อยให้เย็นก่อนจ้ะ